สวัสดีค่ะ พบกับพี่รักนะคะ พี่รักนิสสัน เอสเคชัวร์บางบัวทองนะคะ กระบะนาวาร่าคันนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้สีเทานมนะคะ ราคารถ 934,000 บาทนะคะ พี่รักบอกก่อนนะว่าเจ้า Black Edition คันนี้นะ เดิมๆก็สวยอยู่แล้วนะคะ แต่วันนี้คันนี้นะคะ พี่รักตกแต่งแบบ ผู้ชายที่ดูหล่อดูเท่ดูมีสไตล์นะคะ เป็นแบบไหนเดี๋ยวเรามารับชมกันค่ะ ค่ะ Black Edition นะคะ พี่รักก็ติดอักษรนาวาร่านะคะ สีแดงให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็เจ้าตัวนี้ก็คือติดตั้งมากับโรงงานอยู่แล้วนะคะ ส่วนโลโก้นะคะ โลโก้อันนี้ลูกค้าชอบแบบดูดีดูเรียบหรูนะคะ ลูกค้าเลยไม่เปลี่ยนโลโก้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ที่พี่รักติดตั้งเพิ่มให้กับลูกค้านะคะ เจ้า Black Edition คันนี้นะคะ จะเป็นไฟสคอต LED ทั้งหมด 4 ดวงนะคะ สามารถเปิดสลับได้นะ สูงต่ำเปิดได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ไฟ Daytime Running Light นะคะ ที่ติดมากับตัวรถนะคะ แล้วก็ซุ้มล้อก็ติดตั้งมากับโรงงานอยู่แล้วนะคะ ส่วนแม็กพร้อมยางนะคะ พี่รักก็เปลี่ยนให้กับลูกค้านะ เป็นแม็กขอบ 18 นะคะ ส่วนแม็กลายนี้นะคะ ก็จะเป็นลายที่ลูกค้าเลือกนะ เป็นแม็กที่ เป็นวัสดุทนทานในการขับขี่นะคะ รองรับน้ำหนักได้อย่างดีนะคะ เวลาที่ลูกค้าขับนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยว่า แม็กจะมีปัญหาหรืออะไรยังไงแบบไหนนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับกล้องรอบคันนะคะ 360 องศา บันไดข้างนะคะ ติดตั้งมากับโรงงานเลย แล้วก็คิ้วกันสาดที่พี่รักติดตั้งให้นะคะ มาพร้อมกับเบ้ามือจับนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็น sport bar นะ ลูกค้าอยากได้ ลูกค้าบอกว่าผมขอแบบ ดูสปอร์ตสปอร์ตดูเท่ๆได้ไหมนะคะ พี่รักก็ติดตั้งเพิ่มให้กับลูกค้านะ แล้วก็ลายสติกเกอร์ Black Edition ค่ะ ด้านหลังของเจ้า Black Edition นะคะ ก็จะมีกันชนท้ายนะคะ 2 สเต็ปนะคะ มีเซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 จุดนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับกล้องถอยหลังนะคะ แล้วก็ฝากระบะท้ายนะคะ พี่รักก็ติดกันกระแทกให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวรับชมรอบคันกันนะคะ เดี๋ยวมาดูภายในตัวรถกันค่ะว่าพี่รักตกแต่งให้ลูกค้าสไตล์ไหนค่ะ ค่ะ Black Edition ภายในนะคะ จะเป็นเบาะผ้านะคะ แต่เวลาพี่รักก็เปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้กับลูกค้านะคะ ลายนี้ลูกค้าเป็นคนเลือกเองนะคะ เป็นลายสลับนะคะ เป็นดำด้ายแดงนะ เบาะหนังนี่ลูกค้าสามารถเลือกแบบเลือกลายกับพี่รักได้หมดนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็ไฟสองเท้าพี่รักก็ติดเพิ่มให้นะคะ เป็นสีฟ้า หน้าจอนะคะจะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ รองรับหมดเลย Apple CarPlay Android Auto นะคะ แล้วก็เป็นแอร์อัตโนมัตินะและที่สำคัญพี่รักก็ติดกล้องบันทึกหน้าให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ส่วนพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยจะเป็น ฝั่งซ้ายนะคะ ตั้งค่ารถยนต์ได้เลยนะคะ ส่วนฝั่งขวานี่จะเป็นการล็อกความเร็วนะคะ เวลาที่ลูกค้าเดินทางไกลนะคะ ลดอาการเมื่อยล้านะ เดี๋ยวมารับชมแคมเปญของพี่รักกันค่ะ ค่ะแคมเปญของพี่รักนะคะ ดาวเริ่มต้นได้ตั้งแต่ 19,999 บาทนะคะหรือลูกค้าจะเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษนะคะ 0% นาน 72 เดือนนะคะลูกค้าสามารถเลือกได้หมดเลยนะจะมาชมรถตัวจริงก็สามารถทักหาพี่รักได้นะคะที่นิสสัน เอสเคชัวร์บางบัวทองค่ะเบอร์โทรของพี่รักเบอร์ 0817433842 นะคะหรือว่าจะโทรปรึกษาพี่รักเรื่องไฟแนนซ์นะคะพี่รักก็ยินดีให้คำปรึกษานะคะ ทุกอาชีพสามารถออกรถได้นะคะภายใต้เงื่อนไขที่ไฟแนนซ์กำหนดนะคะยังไงพี่รักต้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กับพี่รักด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอโทษที่ คุณตุ๊กตา
ว่าไงน้ำตาไม่เหรอ